สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีหวยลาว งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจในการหาข้อมูลแนวทางซื้อสลากหวยลาวนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หวยลาว จับคู่เด่น สองตัว สามตัว สี่ตัว บนล่าง เพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักนะครับ เลขเด่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย สี่หลักหวยลาวนะครับ หลักพันได้เลขเด่นอยู่สองตัวนะครับ จากการนำสูตร คำนวณสูตรเพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับ ได้เลขสองตัวก็คือเลขสองกับห้า เป็นเลขเด่นประจำหลักพันนะครับ หลักร้อยครับ ก็ได้เลขอยู่ที่สองตัวเช่นเดียวกันครับ จากการคำนวณสูตรหลักร้อยหาเลขเด่นหวยลาว ในงวดวันที่สิบหกได้เลขอยู่ที่สองตัวนะครับ มีเลขหกกับเลขเก้าครับ หกกับเก้าเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับ หลักสิบครับ หลักสิบจากการคำนวณหลักสิบนะครับ ได้นำเลขหลักสิบงวดล่าสุดมาคำนวณเพื่อหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นอยู่ที่สามตัวนะครับ ก็มีเลขห้าเลขแปดเลขเก้า สามตัวเป็นเลขหลักสิบ นะครับ หวยลาวนะครับ หลักสิบเลขเด่นหลักสิบ มาดูหลักหน่วยครับ หลักหน่วยจากการคำนวณสูตร หาเลขเด่นประจำหลักหน่วยหวยลาวครับ เลขหน่วยได้เลขอยู่ที่สี่ตัวนะครับ สี่ตัวก็มีเลขสองเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าครับ สอง ห้า เจ็ด เก้า เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยหวยลาว ในงวดวันที่สิบหกนะครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวครับ ผมได้นำหลักสิบ สามตัวคือห้า แปด เก้าจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว สอง ห้า เจ็ด เก้านะครับ เป็นชุดสองตัวครับ ชุดสองตัว ได้จับคู่ห้าวางหลักสิบนะครับจับคู่กับหลักหน่วย จะได้ห้าสอง ห้าห้า ห้าเจ็ดห้าเก้าครับแปดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยครับ จะได้แปดสอง แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าครับ แล้วก็เลขเก้าวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยนะครับ จะได้เก้าสอง เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้า ทั้งหมดในกลุ่มนี้มีสิบสองชุดนะครับ ในสิบสองชุดนี้ก็จะดึงเด่นให้ท่านสมาชิกได้ดูครับตัวชุดที่ความน่าจะเป็นเลขเด่นนะครับ ด้านหลักสิบครับ หลักสิบ เน้นเลข หลักเน้นเลขเด่นอยู่ที่สองตัวครับ ความน่าจะเป็นนะครับเน้นเลขเด่นที่สองตัวก็คือ เลขแปดเนี่ยเลขเก้าครับแปดกับเก้าเป็นเลขเด่นประจำหลักสิบความน่าจะเป็นนะครับเลขเด่นประจำหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยครับ หลักหน่วย จากการสรุปเลขเด่นหลักหน่วยนะครับผมก็น้ำหนักไปที่เลขสอง แล้วก็เลขห้าครับสองกับห้า เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับ ก็จะสรุปเลข เด่นนะครับเลขเด่นประจำหลัก สรุปชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวเป็นชุดเด่น เป็นชุดเด่นก็จะได้เด่นอยู่ที่สี่ชุดนะครับ สี่ชุดก็มีแปดสอง แปดห้า เก้าสอง เก้าห้า สี่ชุดเด่นนะครับแปดสอง แปดห้า เก้าสอง เก้าห้า สี่ชุด ดึงเด่นจากสิบสองชุดมานะครับจากสิบสองชุดมาดึงเด่นไว้อยู่ที่สี่ชุดแปดสอง แปดห้า เก้าสอง เก้าห้านะครับส่วนชุดสามตัวนะครับชุดสามตัว หลักร้อยสองตัวครับคือหกกับเก้าครับ หกกับเก้าวางในตำแหน่งหลักร้อยจับคู่กับชุดสองตัวเด่นสองตัวเลยครับแปดสอง แปดห้า เก้าสอง เก้าห้าก็จะได้ชุดสามตัวดังนี้นะครับ จับคู่แล้วจะได้ชุดสามตัวดังนี้นะครับหกวางหลักร้อยครับจะได้หกแปดสอง หกแปดห้า หกเก้าสอง หกเก้าห้านะครับ ถ้าเก้ามาในตำแหน่งหลักร้อยครับ จะได้เก้าแปดสอง เก้าแปดห้า เก้าเก้าสอง เก้าเก้าห้านะครับนี่คือชุดสามตัวตรงนะครับชุดสามตัวบนหวยลาวนะครับส่วนชุดสี่ตัวครับชุดสี่ตัวความน่าจะเป็นนะครับที่ผมสรุปไว้ความน่าจะเป็นเลขเด่นอยู่ที่ หลักพันนะครับหลักพัน หลักพันมีสองตัวครับหลักพันมีสองกับห้าครับ เลขเด่นประจำหลักพันสองกับห้าจับคู่กับชุดสี่ตัวนะครับ ชุดสี่ชุดสามตัวเด่นสามตัวนะเป็นคู่ชุดสี่ตัว สองวางหลักพันจะได้สองหกแปดสองครับสองหกแปดสอง ชุดที่สองก็สองหกเก้าสองครับสองหกเก้าสองชุดที่สองครับ ชุดที่สามห้าวางหลักพันนะครับจะได้ห้าหกแปดสองครับ ห้าหกแปดสอง แล้วก็ ชุดต่อไปครับห้าหกเก้าสองครับห้าหกเก้าสอง สี่ชุดนะครับสี่ชุดเป็นเลขเด่นชุดสี่ตัวนะครับหวยลาวในงวดวันที่สิบหกนะครับ ส่วนชุดสองตัวล่างครับชุดสองตัวล่าง ผมได้สรุปชุดสองตัวล่างจากการนำเลขหลักพัน กับหลักร้อยจับคู่กันนะครับ หลักพันสี่ตัวหลักพันสองตัวครับสองกับห้าครับ หลักร้อยสองตัวหกกับเก้าครับ นำหลักพันกับหลักร้อยจับคู่เป็นชุดสองตัวล่างครับชุดสองตัวล่างเขาจะได้เลขเด่นอยู่ที่นะครับอยู่ที่ สองหก สองเก้า ห้าหกห้าเก้า สี่ชุดนะครับสองหก สองเก้า ห้าหก ห้าเก้าชุดไหนจะเป็นชุด เด่นที่สุดนะครับยศชุดไหนจะเป็นที่เด่นที่สุดจะมาตามสูตรเดิมนี้หรือไม่ก็ ต้องมาลุ้นกันนะครับในงวดวันที่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับนี่คือชุดเลขท้ายสองตัวล่างหวยลาวนะครับ ส่วนชุดฟันธงครับชุดฟันธงความน่าจะเป็นครับชุดฟันธง ผมได้สรุปเลขไว้ ชุดฟันธงสี่ตัวชุดเดียวครับ เลขสี่ตัวชุดเดียวเน้นไปที่ ห้าหกเก้าสองครับห้าหกเก้าสอง คือในชุด ในชุดนะครับความน่าจะเป็นครับผมเน้นหลักพัน หลักพันนี่ผมเน้นไปที่น้ำหนักอยู่ที่ เลขห้ามากกว่าเลขสองครับเลขห้าครับ แล้วก็หลักร้อยน้ำหนักมาอยู่ที่เลขหกครับหลักร้อยครับเลขหกครับ หลักร้อยเลขหกก็จะได้ชุด สี่ตัวนะครับเด่นสี่ตัวในสี่ชุดแล้วครับ ชุดสี่ตัวสี่ชุดก็มี ชุดเด่นชุดเด่นความน่าจะเป็นผม เน้นน้ำหนักมาที่ ห้าหกเก้าสองครับเป็นชุดสี่ตัวหวยลาวครับ เด่นก็คือห้าหกเก้าสองความน่าจะเป็นครับ ส่วนชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบน เน้นน้ำหนักไปที่หกเก้าสองครับหกเก้าสองความน่าจะเป็นนะครับในชุดสามตัวบนหวยลาวครับชุดสามตัวบนหวยลาว ความน่าจะเป็น ก็คือเก้าหกเก้าสองครับส่วนชุดสองตัวนะครับชุดสองตัว บนชุดสองตัวบนน้ำหนักไปที่เก้าสองนะครับ เน้นไปที่เก้าสองจากการสรุป สี่ชุดนะครับทั้งหมดสิบสองชุด ทั้งหมดสิบสองชุด สรุปชุดเด่นสี่ชุดแปดสอง แปดห้า เก้าสอง เก้าห้าผมน้ำหนักมาที่ เก้าสองมากกว่านะครับเน้นไปที่เก้าสองสรุปชุดเด่นสองตัวบนก็คือเก้าสองครับ ส่วนชุดสองตัวล่างครับชุดสองตัวล่าง ผมได้สรุปไว้ที่สี่ชุดนะครับสี่ชุดชุดสองตัวล่างความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็น สอง หก สอง เก้า ห้า หก ห้า เก้า ครับ เปอร์เซ็นต์แนวโน้มน่าจะเป็นเลขท้ายสองตัวล่างก็คือห้า หกครับ ห้า หกมากกว่านะครับห้า หกเลขท้ายสองตัวล่างหวยลาวครับสรุปชุดเด่นสองตัวล่างนะครับ ชุดเด่นนะครับสองตัวล่างชุดเดียวครับเน้นที่ห้า หกครับ เน้นไว้ที่ห้า หกนี่คือชุด สี่ตัวนะครับห้า หก เก้า สอง สามตัวบนหก เก้า สอง สองตัวบนเก้า สองและสองตัวล่างห้า หกนะครับนี่คือข้อมูลหวยลาวงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมก็ได้รวบรวมสูตร เลขเด่นลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางหวยลาวจะได้ดูมีข้อมูล แนวทางประกอบกันตัดสินใจหาซื้อสลากหวยลาวนะครับขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบ แนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลสูตรหวยดีๆมาลงให้ท่านได้ติดตามรับชมกันในคลิปต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ